วันนี้ผมมีคีย์บอร์ดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับ FAM Space วันนี้ผมมากับ saru kx75 Gasket Mount Design ครับ ตัวนี้เป็นตัว Generation ใหม่นะครับ เป็นรุ่น Cosmic Smoke ครับทุกคน ตัวนี้น่าสนใจยังไงครับ เพราะว่ารูปแบบการใช้งานของเขาเป็น Gasket ไม่พอแล้วตัวเคส แล้วก็ตัว keycap ของเขาเนี่ยเป็นแบบใสก็คือแบบ See-through สามารถมองเห็นโครงสร้างด้านในได้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ๋งมาก ๆ เลย จริง ๆ saru space เนี่ยนะครับเขาเป็นแบรนด์ Custom Keyboard ที่พัฒนามาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ประมาณ 7-8 เดือนก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้คีย์บอร์ดรุ่นนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็น gen ก่อนหน้านี้เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อ นี่คือ gen ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประจำการบนโต๊ะของผม ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่แบบตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ก็คือ Cosmic Smoke ก็คือตัวที่ผมนำมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับตัว Cosmic Smoke เนี่ยมีอะไรที่เจ๋งบ้าง และมีอะไรที่โดดเด่นบ้างที่น่าสนใจบ้างแบบละเอียดเลยวันนี้ลองไปชมกันนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นขนาด 75%นะครับที่เป็นขนาดเฉพาะนะครับมีไม่กี่รุ่นในท้องตลาดที่ทำขนาดนี้ออกมาวางขาย และ feel การใช้งานจะคล้ายๆกับคีย์บอร์ด 100%มากๆนะครับใช้งานสะดวกสุดๆนะฮะการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรูปแบบ Tri Mode ด้วยนะครับใช้งานได้ทั้งระบบสาย wireless และบลูทูธใช้งานได้หมดเลยครับทุกคน ตัวนี้เขาจะมีระบบไฟ RGB รองรับการใช้งานด้วยนะครับถึง 16.8 ล้านสีทั้งในส่วนของ top ตัวคีย์บอร์ดและ RGB Side Lighting ครับคือในส่วนของด้านข้างที่สามารถปรับโหมดได้ด้วยแถมยังปรับแต่งในตัวโปรแกรมได้ด้วยนะฮะคีย์บอร์ดประกอบแบบ Gasket Mount Design นะครับหรือแบบ Right Screw นั่นเอง สามารถ Custom คีย์บอร์ดได้แบบง่ายๆเลยครับ ด้วยการประกอบแบบ Gasket เนี่ยจะทำให้เพลทเนี่ยไม่กระทบกับตัวเคสและโลหะอื่นๆ โดยตรงนะครับทำให้ไม่เกิดเสียงไม่พึงประสงค์หรือว่าเสียงรบกวนในตัวคีย์บอร์ดระหว่างการพิมพ์หรือใช้งาน ซึ่งทำให้ได้ feel การกดที่ดีมากกว่าเดิมนะฮะตัวเคสและ keycap เป็นแบบ See-through นะครับทั้งตัวคีย์บอร์ดที่สามารถเห็นโครงสร้างของตัวคีย์บอร์ดได้หมดเลยนะครับทำให้เห็นตัวไฟ RGB โดดเด่นแบบ 300%แน่นอนครับทุกคนถือว่าเป็นการออกแบบที่เอาใจสาย RGB โดยเฉพาะเลยนะฮะวัสดุในตัวคีย์บอร์ดเรียกว่าพรีเมียมมากๆนะครับทั้งสวิตช์ตัวเพจตัวเคสเรียกว่าอะไรดีๆเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้มีให้หมดเลยครับทุกคนค่อยไปเจาะรายละเอียดกันในส่วนของวัสดุนะครับค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เขาจะมี keycap เสริมสำหรับ Mac มาให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นสาย MacBook สาย Mac OS ทั้งหลายบอกเลยว่าสะดวกในการใช้งานแน่นอนนะครับ ถัดมาคือส่วนของ knob ครับ ตัวนี้เป็น Dual Mode นะครับที่สามารถปรับได้ทั้ง volume เสียงและระบบไฟได้ในตัวเดียวเลย เพื่อความหลากหลายและความสะดวกในการควบคุมนะฮะต่อมาคือส่วนที่พิเศษมากๆนะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดบางตัวทำไม่ได้คือแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้อึดมากๆครับ ใช้งานได้สูงสุดถึง 12 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับทุกคน อันนี้ผม confirm นะครับเพราะตัวผมใช้อยู่ก็ 12 วันจริงๆนะครับสำหรับ generation แรก ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะฮะถัดมาคือส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้มี support มาให้ปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน ปรับเปลี่ยนการทำงานของแสงไฟที่ตัวคีย์บอร์ด ด้วยหน้าต่างการใช้งานที่เรียบง่ายและใช้งานสะดวกมากๆนะครับ สุดท้ายการ support ใช้งานแพลตฟอร์มใช้งานได้ทั้ง Windows Mac OS Android iOS ใช้งานได้หมดเลยนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดตัวนี้นะครับสำหรับสายพานการผลิตปัจจุบันเนี่ยสำหรับ Cosmic Smoke เนี่ยมีวางขายสีเดียวนะปัจจุบันนะครับ อนาคตรออัปเดตอีกทีว่าจะมีสีอื่นมาเพิ่มเติมไหมนะฮะ ในส่วนของการรับประกันตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มจากทางแบรนด์เลยนะครับ และนี่คือส่วนของสเปคการใช้งานทั้งหมดนะครับสำหรับใครอยากจะดูสเปคก่อนไปดูรายละเอียดแบบจัดเต็มดูสเปคเป็นก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดกันก่อนได้นะฮะ เริ่มจากตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องคือทำมาดีมากๆครับทุกคนตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกแล้วผมพอใจมากๆเลยนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ดีไซน์การออกแบบสไตล์หีบสมบัตินะครับพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยเห็นคีย์บอร์ดคือฟินตามากครับทุกคน เชื่อว่าหลายๆ คนที่ได้ไปเนี่ยต้องรู้สึกแบบเดียวกันกับผมแน่นอนนะครับ แล้วสิ่งที่เขามีมาให้ในตัวกล่องมีอะไรบ้างครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือคีย์บอร์ดครับ สาย USB Type C ฮะ ที่ถอด Keycap and Switch ครับ สติกเกอร์ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานนะฮะ ถัดมาเรามาดูดีไซน์การออกแบบของเขากันบ้างนะครับ เริ่มจากชนิดของคีย์บอร์ดกันเลย ตัวคีย์บอร์ดเป็นรูปแบบ Custom Gasket Mount Design นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวคีย์บอร์ดได้แบบจัดเต็ม รูปร่างหน้าตาของเขาดูดีมากๆนะครับสำหรับสาย gaming ที่ชอบไฟ RGB บอกเลยว่าคลั่งรักคีย์บอร์ดตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบ See-through ทั้งตัวครับทุกคนทั้ง keycap และตัวเคส เป็นแบบโปร่งแสงหรือแบบใสนั่นเองนะฮะ เห็นโครงสร้างตัวคีย์บอร์ดและไฟ RGB ได้แบบจัดเต็ม ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ 75% 82 คีย์นะครับ ขนาดเฉพาะที่มีไม่กี่รุ่นในท้องตลาดที่วางขายสำหรับขนาดนี้ และเป็นแบบ See-through ด้วยนะครับ เรียกว่า rare item ของจริงนะฮะ ตัว knob ของเขามีมาให้ในส่วนของขวามือบนนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็น Dual Mode ได้นะครับทั้ง Volume และ Lighting ในปุ่มเดียวเลย การเก็บรายละเอียดน็อตต่างๆ ตัวนี้ไม่มีสกรูให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวนะครับในส่วนของด้านนอกของตัวคีย์บอร์ด เพราะเป็นรูปแบบ gasket mount design อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ คือตัวคีย์บอร์ดจะไม่ใช้สกรูในการยึดแม้แต่ตัวเดียวเลยในส่วนของด้านนอก แต่จะเป็นการยึดในส่วนของโครงสร้างด้านในบางส่วนเท่านั้นนะฮะ ไฟสัญญาณบอก status ต่างๆ ขวามือมีไฟ status มาให้นะครับ รวมทั้งบอกค่า status แบตเตอรี่ด้วยว่ามีค่าแบตเตอรี่ที่ต่ำหรือยังผ่านสัญญาณ status ตรงนี้เลยนะครับ รูปแบบ Lighting ของเขาตัวนี้เป็นแบบ RGB South Facing Switch นะครับ ไฟถูกจัดวางไว้ในส่วนของด้านล่างของตัว Switch ถัดมาคือส่วนของรายละเอียด Keycap นะครับ ทุกคนตัวนี้โปรไฟล์เป็นรูปแบบ KDA Profile Keycap ครับ ซึ่งโปรไฟล์นี้นะครับเป็นโปรไฟล์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในท้องตลาดปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างให้feel การกดที่แตกต่างจาก OEM และ Cherry Profile พอสมควรอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวผมใช้ KDA Profile อยู่นะครับ คือมันใช้งานง่ายมากๆ และสบายมือมากๆครับทุกคน ตัววัสดุของเขาเป็นแบบไหน ตัวนี้วัสดุเป็น ABS พลาสติกนะครับ พร้อมลวดลายการออกแบบเป็นแบบโทนเดียวเลย คือสีทองตัดดำในส่วนของตัวหนังสือ และตัดกับตัวคีย์บอร์ดที่เป็นสีดำ โปร่งแสงดูดีมากๆนะครับ Layout ของเขาเป็นแบบไหน ตัวนี้เป็น Layout ANSI มาตรฐานนะครับ รองรับภาษาอังกฤษเป็นหลักย้ำกับทุกคนไว้ ตัวนี้ยังไม่มีสกรีนภาษาไทยนะฮะ ถัดมาคือส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้มีดีไซน์การออกแบบแบบมีลวดลายเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนิดๆหน่อยๆ แล้วมีกันลื่นมาให้นะครับ ในส่วนของกันลื่นมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ส่วนการปรับระดับนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ 3 ระดับด้วยกันถูกหลัก ergonomic แน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับ ปุ่มการเปิดปิดด้านหลังมีมาให้นะครับ ในส่วนของด้านหลังเป็นสวิตช์การเลือกโหมดการใช้งาน Windows Mac OS แล้วก็ USB นะครับสำหรับที่เก็บ receiver มีมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวหายเลยใช้งานนอกสถานที่ได้แบบสบายๆสำหรับใครจะพกไปไหนมาไหนคาเฟ่ไหมหรืออะไรยังไง พกได้สะดวกแน่นอนนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้เป็น USB-C นะครับ เสียบแล้วชาร์จพลังงานเข้าตัวคีย์บอร์ดได้เลย การชาร์จและพลังงานตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ สามารถใช้งานได้ 3-4 วันแบบเปิดไฟนะครับ และ 13-14 วันแบบปิดไฟ อันนี้ผม confirm เลยว่ามันใช้งานได้จริงครับทุกคน เพราะตัวผมที่ใช้ใน generation แรกอยู่เนี่ยนะครับ มันใช้งานได้ และตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยใช้เวลาในการชาร์จ 2-3 ชั่วโมงแบบเต็มๆนะฮะ ตัววัสดุของเขาตัวนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับ พร้อมน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 981 กรัมครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สามารถพกไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับ ไม่ได้หนักในระดับที่พกไปไหนมาไหนไม่ได้นะฮะ ถัดมาคือส่วนของตัว knob ของเขานะครับ ตัวนี้ knob จะเป็นพลาสติกครับ ส่วนตัวเพจของเขาตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนต plate นะครับทำให้เสียงการกดเนี่ยมีความละมุนและนุ่มนวลมากขึ้น ส่วนตัว PCB ตัวนี้เป็น Hot Swappable PCB นะครับ ที่ทุกคนจะสามารถ custom ตัวสวิตช์ได้ รองรับสวิตช์ทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin หรือพูดง่ายๆ คือสวิตช์แทบทุกตัวบนโลกในปัจจุบันที่เป็น Mechanical คือใส่ได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมี EVA foam แล้วก็ Poron Switch Pad มาให้นะครับ ซับเสียงมาให้อย่างละ 1 ชั้น รวมทั้งซิลิโคนซับเสียงระหว่างตัวเคสและ PCB ในส่วนของชั้นล่างสุดอีกด้วย เอาจริงๆแทบไม่ต้องไป mod อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ คือเสียงมันใช้ได้แน่นอนผมรับประกันเลยนะฮะ ในส่วนของตัวสายตัวนี้เป็นพลาสติกขนาดกลางนะฮะ ถึงส่วนที่สำคัญอีกส่วนนะครับ คือส่วนของสวิตช์ครับ ตัวนี้สวิตช์เป็น Mechanical Switch จากแบรนด์ Gateron Yellow Pro Switch นะครับ แบบเงียบเสียง smooth มากๆครับทุกคน ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ 3 pin นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้ตัวคีย์บอร์ดที่นำมาใส่ก็จะเป็น Gateron Yellow Pro อย่างเดียว อนาคตรออัปเดตนะครับ อาจจะมีสวิตช์อื่นก็ได้ก็รอดูจากทางแบรนด์นะฮะ แล้วจุดเด่นของ Gateron Pro เนี่ยมันดียังไงครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ให้สัมผัสที่นุ่มนวลในการกดนะครับ การตอบสนองเนี่ยรวดเร็วมาก อีกจุดหนึ่งคือการใช้งานครับ คือมันยาวนานจริงๆครับทุกคน สามารถกดใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านครั้งนะครับ คือมันนานมากๆ ใช้งานแบบลืมไปเลยใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะสำหรับสาย mod ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะตัวนี้ทำการ pre-lube จากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไป lube เพิ่มเติม เสียงก็ดีตั้งแต่แกะกล่องแล้วนะฮะ ต่อมาคือส่วนของ Stabilizer หรือ Stab นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบ plate mount ครับ ซึ่งตัว Stab ของเขาก็ทำการ lube Stabilizer มาให้แล้วจากโรงงานเรียบร้อยเหมือนกันกับตัวสวิตช์นะครับ อธิบายมาขนาดนี้ถ้าเกิดไม่ได้ฟังเสียงก็ไม่รู้จะว่ายังไงลองไปฟังเสียงกันบ้างนะฮะ ถัดมาคือส่วนของฟังก์ชันไฟและ Multimedia ของตัวคีย์บอร์ดทั้งหมดนะครับเรามาเจาะรายละเอียดพร้อมๆกันค่อนข้างละเอียดฉะนั้นฟังให้จบนะครับทุกคนเริ่มจากส่วนแรกคือส่วนของ knob นะครับตัวนี้จะสามารถควบคุมได้แบบ Dual Mode ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปในส่วนของจุดเด่นเลยนะครับคือมันสามารถควบคุม volume เสียงและไฟได้ในปุ่มเดียวเลยครับทุกคนโดยการกดและใช้งานเนี่ยให้ทำการกด knob ค้างไว้เพื่อทำการสับเปลี่ยนสลับโหมดนะครับเมื่อทำการปรับเปลี่ยนโหมดแล้วก็ให้ทำการหมุนใช้งานได้เลยง่ายมากๆนะฮะส่วนของฟังก์ชัน Control ตัวนี้สามารถกดใช้งานได้ที่ F1 ถึง F12 ครับทุกคน Navigation ตัวนี้มีมาให้ในส่วนของขวามือทั้งหมดแยกปุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ถัดมาคือส่วนของฟังก์ชันเสริมนะครับในการใช้งานตัวนี้จะมีโหมด Swap WASD กับ Arrow Key มาให้นะครับก็คือปุ่มลูกศรกับ WASD นั่นแหละนะฮะกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม W นะครับถัดมาคือส่วนของ Windows Lock นะครับสำหรับสายเกมเมอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้มีมาให้กดไปที่ฟังก์ชันบวก Windows นะฮะโหมดไฟและปุ่มการใช้งานมีอะไรบ้างครับมาเจาะรายละเอียดกันนะฮะโหมดไฟเนี่ยจะแยกย่อยการตั้งค่าปรับได้ 2 ส่วนหลักๆ คือส่วนของ Top Case และส่วนของตัว RGB Side Lighting ก็คือส่วนของข้างๆนะครับวิธีการตั้งค่าและใช้งานนะครับตัวนี้ปุ่มปรับเปลี่ยนไฟปรับได้สูงสุด 18 โหมดนะครับเยอะมากๆ โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม Home นะครับการเลือกสีไฟกดไปที่ฟังก์ชันบวก backslash นะครับทุกคนการลดเพิ่มแสงนะครับสามารถทำได้ 2 ส่วนนะครับคือส่วนของการหมุน knob อย่างที่ผมบอกไป และส่วนนี้สามารถควบคุมแบบ manual ได้โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวกลูกศรขึ้นแล้วก็ลงนะครับปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะฮะการเลือกทิศทางไฟตัวนี้กดไปที่ฟังก์ชันบวกลูกศรซ้ายแล้วก็ขวานะครับโหมดการปรับความเร็วตัวนี้กดไปที่ฟังก์ชันบวกเครื่องหมายลบแล้วก็เท่ากับนะฮะถัดมาคือปุ่มปิดไฟตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับกดไปที่ฟังก์ชันบวก L ต่อมาส่วนที่พิเศษนะครับคือ RGB Side Lighting ตัวนี้ก็สามารถควบคุมโหมดไฟได้เช่นเดียวกันนะครับปุ่มการปรับเปลี่ยนโหมดไฟตัวนี้กดไปที่ฟังก์ชันบวก Control นะครับปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 4 โหมดด้วยกัน ปุ่มปรับความสว่างของตัวไฟกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม C หรือปุ่ม Z นั่นเองนะครับปรับได้ 5 ระดับด้วยกัน ปุ่มปรับความเร็วฟังก์ชันตัวนี้กดไปที่ฟังก์ชันบวก X นะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถควบคุมฟังก์ชันไฟและ Multimedia ทั้งหมดได้แล้วนะฮะถัดมาคือส่วนของตัวโปรแกรมนะครับส่วนสุดท้ายแล้วแค่นี้ไม่พอโอ้โหรีวิวแบบจัดเต็มนะครับเรามาเจาะรายละเอียดกันนะฮะสำหรับใครที่อยากโหลดตัวโปรแกรมสามารถไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ saruspace.com นะครับมีโปรแกรมให้เลือกตามที่ทุกคนใช้เลยนะฮะ การปรับตัวโปรแกรมนะครับจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนใหญ่ๆ มีอะไรบ้างครับ ส่วนแรกคือส่วนของ Main นะครับคือการตั้งค่า map ปุ่มทั้งหมดนะครับสามารถตั้งค่าได้ในส่วนนี้ทั้ง Multimedia macro และรูปแบบของการปรับเมาส์ต่างๆ ก็สามารถปรับได้นะครับ map ได้เต็มที่เลย ต่อมาคือส่วนของ Lighting นะครับคือการปรับโหมดไฟปรับได้สูงสุด 22 โหมด จากปกตินะครับที่ไม่ใช่ในตัวโปรแกรมได้แค่ 18 โหมดนะฮะแต่ปรับผ่านโปรแกรมเนี่ยได้ 22 โหมดครับทุกคนเหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างใช่ไหมตัวนี้สามารถปรับได้นะครับทั้งความเร็วแล้วก็ความสว่างได้แบบจัดเต็มนะฮะถัดมาคือส่วนของ macro นะครับคือการตั้งค่าความสะดวกของตัวคีย์บอร์ด สามารถตั้งค่าได้แบบจัดเต็ม ทั้ง gaming หรือการทำงาน ตรงนี้อยู่ที่การตั้งค่าของแต่ละคนนะครับว่าจะตั้งค่าแบบไหนนะฮะถัดมาคือส่วนของการ support นะครับเป็นการอัปเกรดฟังก์ชันทั้งหมดของตัวคีย์บอร์ด ปรับได้ทั้งภาษาและอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ที่ส่วนนี้นะครับถัดมาคือส่วนเสริมเป็นส่วนสุดท้ายของตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการทำงานของค่าแบตเตอรี่ต่างๆ มีบอกในส่วนของหน้าหลักทั้งหมด การ add profile ต่างๆ หรือการรีเซ็ตก็มีมาให้นะครับในส่วนของด้านล่าง ส่วนนี้จะอยู่ในทุกหน้าสามารถควบคุมและจัดการได้ทันทีเมื่อมีความผิดพลาดนะฮะ ราคาของคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ 3,890 บาทนะครับ จากการรีวิวและดูข้อมูลทั้งหมด ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าเหมาะสมกับราคามากๆนะครับ เพราะมันอัดแน่น มันเดือด มันเกินเบอร์มากๆสำหรับคีย์บอร์ด 75%ที่ครบทุกฟังก์ชันขนาดนี้ พร้อมวัสดุระดับพรีเมียมนะครับ การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ feel การกดที่คีย์บอร์ดหลาย ๆ ตัวให้ไม่ได้นะครับ แน่นอนว่า 3,890 ผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็นตัวจริงของคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถไปชมกันได้ในงาน Commart วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ที่บูธ IT City นะครับ เจอ Saru Cosmic Smoke เนี่ยเดินเข้าไปลองกันได้เลยแบบจัดเต็ม บอกเลยว่ามีสิทธิ์ถือติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะครับ เพราะมันถูกใจมากๆนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อผมมีลิงก์รายละเอียดพร้อมราคาอยู่ใต้คลิปหมดแล้วสามารถสั่งซื้อกันได้เต็มที่ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ